น่ารักมากเลยค่ะ หมายถึงผัวกูอะหมายถึงผัวกูอะ แต่งแบบมินิมอลน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไม่เคยเห็นหรอ
อันนี้น้อย
เรียบแต่เลอะ
ส่วนของกูคือคางแว่นแล้วเปลี่ยนชื่อต่อไปให้เรียกพี่ว่า
มาก ชื่ออะไร
เสน่ห์จันทร์เราจะทาเราต้องทาให้ช้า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 สีต้อง
กูคือเพื่อนสาย support พูดเลยว่าเพื่อนกูเตี้ยค่ะเตี้ยกว่าคนอื่นแต่เพื่อนกูก็สูงได้ค่ะเพราะเพื่อนกูใส่ส้นสูงค่ะ ว้าย
อีผี คอนแทคเลนส์อะ
ปรบมือต้อนรับ วันนี้นะคะเราก็จะ
ไม่ต้องเสียงดังตะโกนทำไมเนี่ยชีสเค้กเป็นคนไม่ดีชีสเค้กนัดแล้วชีสเค้กผิดเวลาชีสเค้กเป็นคนเทงานชีสเค้กเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบชีสเค้กเป็นคนผิดนัดชีสเค้กเป็นคนไม่สนใจใครชีสเค้กเอาแต่ผัวชีสเค้กแต่งรูปเยอะมากรูปสุดๆไม่เคยถือให้เลย
อีเมียงสาวว่ามึงไม่แต่งรูป อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือนะคะ ของการที่จะทำตัวให้เป็นพริตตี้สมัยก่อน เราจะเริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ แป้งเซเลน่าเป็นแป้งที่ถึกอึดทนมาก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้ก็เป็นมัสคาร่าเขียวนะคะ
ลูกหัวอยู่ แล้ว
เราต้องมีนี่ด้วยค่ะ เป็นแบบทาหัวตาให้ดูขาวมากแบบงงๆอันนี้เป็นขนตานี้ซื้อมาให้แมลงเมี่ยงเมี่ยงจะชอบใส่เป็นแบบว่าขนตาเหมือนขาแมลงสาบขาแมลงสาบซึ่งเป็นแบบ
เข้ามา ยังเจ็บหัวตา
เป็นอย่างเจ็บหัวตานะจ๊ะส่วนของเราเองอะเราซื้อเป็นบอกต่อมาใช้
ส่งได้ไหม ทุเรศทุเรศ
อันนี้ก็จะเป็นเอาเหมยลินดาเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบว่าอายไลเนอร์ อันนี้เขาแถมมาให้เป็นสีค่ะ
น้องหมา น้องหมา
น่ารักมากมั้ง
โอ้ยถ้ากูมีคนแล้วอีกคนจะงอนไหมอ่ะ เอาอีกตัวหนึ่งออกมาให้หน่อย
เอ
โอ้ยมีสอง
อ น่ารักมากเลยค่ะ หมายถึงผัวกูอะหมายถึงผัว ให้ทายตัวไหนหมากู ให้ดูจากหน้า เออเนี่ยมีกลิ่นหมาหรือเปล่า มึงว่าตัวไหนเป็นลูกกู ดูจากหน้า
ตัวนี้
เฮ้ย ถูกต้อง เพราะอะไรคะ
แหลมแหลม
เพราะว่าหน้ายาวมาก ลูกแม่คือหน้ายาวมากเลยครับโฮมมาน่ารักมากมั้ง
สวัสดีค่ะอยากบอกว่าติดตามมาสิบปีแล้วทั้งสองคนคุณนายเมย์
มาก อะไร อุ๊ยทุกคนการพูดสิบปีของพวกเราสองคนคือแรงมาก
ถูกมันเหมือนเราแก่มากเลยอะจริงๆพวกมึงแต่งหน้าผิดทีมนะมึงต้องแต่งให้สว่างเกินจริง
มึง มึงกูไม่มีรองพื้น
รองพื้นรุ่นกูเขาเลิกผลิตไปแล้วพี่เค้กขาวเท่าพี่เมี่ยงแล้วอะ
อย่าว่าวาง อย่าว่าวาง อย่ามาพูดอะไรแบบนี้ได้ป้าเขินเว้ย
ขอไปเปลี่ยนเสื้อได้ป่ะ
ได้เมี่ยงได้เลย
เดี๋ยวมานะทุกคน
เอาที่เมี่ยงมั่นใจ เอาที่เมี่ยงแบบมั่นหน้ามั่นใจ มึงรู้เหรอว่านั่นคือกระดาษอะไร
กระดาษแห้งที่ดูเหมือนเปียก
กู ก็คือเป็นกระดาษทิชชู่ที่ใช้มานานแล้ว เมื่อก่อนเคยเป็นทิชชู่เปียก แต่ปัจจุบันเป็นทิชชู่แห้ง แต่วันนี้อยากได้ทิชชู่เปียกก็เลยทำเอง อย่าทำหกมากไม่ใช่บ้านเรา นี่คือบ้านเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วแหมที่เพื่อนอีกคนนึงยังเคยทำร้ายบ้านคนอื่น
ไว้แรงมากแม่ไว้แม่ก่อนไม่คุยด้วยแล้วแม่ ต่อไปเป็นแป้งคือนี่ซื้อเบอร์หนึ่งมาให้
แล้วไงทาแป้งให้ดูขาว เบอร์หนึ่งแล้วมึงเบอร์อะไร
เบอร์สอง
ทำไมมึงมาเบอร์สอง
มึงข่าวว่ากูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วป้าหัวเราะจนฟิลเลอร์ขยับ
สมัยก่อนชอบดู Socialcam เดี๋ยวนี้ไม่ชอบดูแล้วเพราะว่าไม่มีแอปเลยพับ
ก็มันไม่มีไง ไม่มีอ่ะมึงยืมพับจากอันอื่นก่อน
อ่ะ ใช้ เวลาทาสมัยก่อนต้องทุบเข้าไปแรงๆอย่างนี้จนบักบัก
บัก บัก บัก
เสร็จแล้วทำไงบัก
บัก ปาด อีเมียงปาด
อ้าอีดอกเนียนว่า
ย่อบักหัวเราะไส้เลื่อนหมดแล้วเธอพวกฉันมาขายสวยไม่ได้มาขายขำ
แป้งถลอกแล้วนะ
ของแท้ต้องแป้งถลอก
บัก
เนียนจริงอีดอกเนียนเกิน แต่ว่าจะไม่มีความธรรมชาติเลยนะพูดเลย
เหรอ อืมมันกันน้ำมากมันกันน้ำไม่พอมันกันรีมูเวอร์ด้วย
อ่ะกูบอกได้เลยมึงใช้ทำงานได้นะเพื่อนๆแต่มึงอย่าแต่งไปเดทกับผู้ชาย
เออ
มึงเขินเขาแล้วยิ้มแป้งหลุดออกมาลงบนเสื้อด้วย
ไม่จริงกูลองยิ้ม
มันจะ
อ้ามึงอย่าไปใส่ร้ายมึงอย่าไปใส่ร้ายแป้งที่ทำให้มึงมีทุกวันนี้
มึง เนี่ยแล้วเมื่อก่อนอีเมียเขาเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ขนตาอีดอกคือขาแมลงสาบขาแมลงสาบขาแมลงสาบกูอยากถามมากว่าชั้นตามึงยังไหวไหม
มึง search รูปอีชีสเค้กมา search คำว่าชีสเค้ก
ชีสเค้กใน Google ก็จะเจอว่าชีสเค้กหน้าเหมือนอ้ำสอง
ในตาสายแขก
เออ กูบอกเลยว่างานวัดแขกก็คือจึง แต่เมื่อก่อนอะไม่ใช้เหมยลินดานะ เมื่อก่อนใช้ดินสอแขกแท่งละสิบบาทที่เป็นสีสีไฟ
สีแดงนี่จิราธนนท์นี่คือแม่เก่งแม่เก่งแม่งบอกเลยนะว่าถ้าสมัยก่อนไม่มีเมี่ยงกับชีสเค้กแม่เก่งไม่มีปังมีงานมาถึงทุกวันนี้นะ
แม่เก่ง เพราะอะไร
เพราะว่าเขาเปรียบเทียบไงระหว่างหน้าแม่เก่งแต่งกับหน้ากูแต่งเขาเลือกที่จะใช้แม่เก่งแม่เก่งเขาไม่แต่งตามกูสมัยเลล่ามีคนแต่งตามกูจริง
แล้วเป็นไง
โหพังโหพังเคยซื้อมาลายเขียวตามพี่เมี่ยงอืมใช้ดีจริงไม่มีขายแล้วนะอันนี้แต่งอะไรมินิมอลเหรอ
ก็ดีอะ แต่งแบบมินิมอลน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไม่เคยเห็นหรอ
อันนี้น้อย
เรียบแต่เลอะ
ส่วนของกูคือข้างแว่นเป็นแต่งหน้าสไตล์ข้างแว่น
ข้างแว่น แต่งแบบให้แยกไม่ออกระหว่างลูกนิมิตกับตามันนะคะทุกคนค่ะ
กูแบบไปถึงปุ๊บเขาเอากูลงหลุมเลยนะเดี๋ยวเราจะเติมที่ใต้ตา
ว้าย นี่อะค่ะนี่เขียนคิ้ว
นี่ค่ะเราจะทาเราต้องทาให้ชัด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 สีต้องชัด dolly eye มึงสีมันติดดีอยู่เด้
กูชอบอะ ดีอ๋อทำให้มันดูแบบนี้เหรอ
แต่งแต่งเขาเรียกอะไรแต่งหน้าให้ดูแบบเกาหลีเกาหลีเดี๋ยวกูดูไม่เกาหลีไม่เคยแต่งหน้าแบบนั้นแบบทองตะโกนมากแม่ตะโกนว่ากูทาสีทองทองแบบทองเนื้อเก้า
ก็ไม่มีใครค่ะ
ที่ทำหน้าแบบนี้เคยวะแสบตาแสบตา
แสบตาแสบตา
ถ้ามีโอกาสอยากดูลุคพิตตี้เนี่ยแหละค่ะเมื่อก่อนก็แต่งลุคนี้
แต่งแล้วแบบหมาเห่าด้วย
เราจะต้องติดไฟให้กับข้างในตาด้วยแต่ว่าบนตาเราจะไม่ให้ดูเยอะนะคะ
หัวตาเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ มึงกล้าจะไม่ให้เยอะ ทุกอย่างคือเยอะไปหมดแล้วค่ะ
เราจะทาเราต้องทาให้ชัดชัดชัด เราจะส่งโปรไฟล์ไปที่ organize ไหนได้บ้าง แล้วเปลี่ยนชื่อชื่ออะไร เราจะใช้ชื่อ
ชื่อเจสสิก้าค่ะ
ไม่ไม่ได้ต้องชื่อน้องส้มน้องอ้อย
งั้นชื่ออ้อยจันชื่ออะไร
เสน่ห์จันทร์เนี่ยแล้วก็ต้องรออย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแห้งพร้อมกันบนตาไม่เยอะมึงว่าตากูเข้มขึ้นยังวะ
จาน จริงเหรอ หนึ่ง <laughs> มึงกูว่ายังได้อีกเพื่อน วันนี้มันเบาไปถ้ามึงอะไปเจอกับอีนั่นอะมึงดอกนะ
อีนั่นนะมึงอีกนิดนึงกูขึ้นมาเนี่ย อีบูธนั้นอีบูธนั้น
ค่ะ อีบูธนั้นมันจะมาแบบตัวขาวแทนมึงไม่ได้ค่ะมึงต้องขาวที่สุดค่ะ
บูธ อ่า เดี๋ยวมึงเจอกู
แล้วสี กูคือเพื่อนสาย support พูดเลยว่าเพื่อนกูเตี้ยค่ะเตี้ยกว่าคนอื่นแต่เพื่อนกูก็สูงได้ค่ะเพราะเพื่อนกูใส่ส้นสูงค่ะกูบอกเลยนะคะว่าเพื่อนกูเมื่อก่อนยืน บี อาร์ จี ค่ะนมใหญ่มากค่ะเราคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแต่เราสูงร้อยหกสิบแปดได้ถ้ารวมส้นรวมส้น
ไม่เออเออเราฉันอยากชื่ออ้อยใจแล้ว
อ่ะอยากชื่ออะไรอ่ะขอชื่อเป็นกรีบลำดวนได้ไหมอยากมีสามพยางค์กรีบ
กรี สามพยางค์เหรออ้อยใจต้องสามพยางค์ไงวะอ้อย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 ว่ากูเยอะกว่าอีก
อ้อย อ้อย อ้อยอ้อย หลายพยางค์มากกูงงมาก
ต่อไปให้เรียกพี่ว่าอ้อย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 
อ้อยอ้อย สรุปเป็นชื่อหย่อยค่ะ
หย่อย
กูบอกเลยนะคะไลฟ์เนี้ยช่างแต่งหน้าทั่วประเทศไทยต้องสั่นสะเทือนนะจ๊ะเพราะว่าเขาจะมีตัวเปรียบเทียบเลยว่าอันไหนงานดีอันไหนงานเหี้ยนี่เห็นปะสวยปะที่รักถ้าเธอเจอเขาในวันนั้นนะพูดเลยเธอติดเขาไม่ไปไหนเพราะว่าเขาตัว
อ่ะ ได้ เออ
love บีบี
เราผู้ชายไล่ลงรถเลยเพราะว่าบีบีที่ทาเป็นรุ่นพญานาคฝากรอยขึ้นรถใครคือพบร่องรอยข่าวเข่าวช่องเก้ามาหมด
อันนี้คืออะไรยืนรถเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นพริตตี้นะคะให้ดู
แล้วขาทาเปื้อนมาก
คือกูชอบที่มึงดูสวยแล้วก็ดูน่ารักอย่างนี้กูไม่เคยเจอใคร
กูรู้สึก
ที่เป็นเพื่อนกูแล้วสวยขนาดนี้มาก่อน
มึงกูมั่นใจมากตั้งแต่กูมีมึงเป็นเพื่อนเพราะว่ามันมีตัวเปรียบเทียบไม่ว่าเราสวยเหมือนกัน
ใช่มึง
อ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมกูต้องคบพี่อ้ำวะ
มึงเหมือนกันกูเป็นเพื่อนลิเดียหรือเปล่าทำไมเขาน่ารักขนาดนี้ผิวเขาก็ดีสุขภาพดีแล้วของมึงคือดีมากแต่กูชอบหัวตามึงที่สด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 
เออ ใช่ใช่ ใช่ชอบกูชอบ ติดตามตั้งแต่มาม่าเย็นตาโฟผสมโจ๊ก
ไม่เมี่ยงมีเมี่ยงมีแต่มาม่าผสมโจ๊ก
ไม่ใช่เย็นตาโฟไม่ไม่ใช่ ไม่มีเย็นตาโฟอันนี้เพื่อนแท้เพื่อนแท้ต้องรู้เค้กมึงดีว่ะกูมึงสวยมากเลยอ่ะกูรู้สึกว่ามึงเป็นคนที่แบบเป็นเพื่อนกับกูแล้วกูอยู่แล้วกูสบายใจที่สุดแล้วกูเหมือนแบบมึงเป็น
กูรักมึงเสมอ
safe zone ของกูแล้วกูรู้สึกว่าแบบยาโรคซึมเศร้าจะต้องไม่เข้ากูแล้วกูก็รู้สึกว่ากูจะเลิกเหล้าเพื่อมึงไม่ต้องก็รอเข้าพรรษาแล้วกูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูซึ้งในความเป็นเพื่อนของมึงที่มึงจำเรื่องราวต่างๆของกูได้
กูคือเพื่อนแท้ของมึงค่ะ
ใช่ แล้วดูคิ้วที่มึงสักคือแบบแม่มึงเลิศมากคิ้วดาบของมึงที่อยู่มาตรงนี้มันเป็นการเสริมบารมีให้มึงมีทุกวันนี้ทำให้มึงอะร่ำรวยมั่งคั่งกูชอบมากแล้วกูเกิดมาไม่มีใครที่เขียนคิ้วแล้วทำคิ้วได้เหมือนมึง
กูพูดตรงนี้เลยนะ
จริง อืม
กูไม่เสียใจเลยค่ะที่กูมีมึงเป็นเพื่อน
อืม กูก็ไม่เคยเสียใจ
กูรู้แล้วว่าคำว่าเพื่อนแท้มันสะกดว่าแมลงเมี่ยงเท่านั้นค่ะ ไว้
ไว้